สวัสดีจ้าพี่น้อง พบกับช่อง yaDao Norway อีกแล้วจ้าพี่น้อง วันนี้ก็จิล่างปลาหมึกขัดปลาหมึกเอเท่าไหร่ปลาหมึกที่เราซื้อมาลูกซื้อมาจ้ะแล้วมาแบ่งกับเพื่อนคนละครึ่งเลยจิมาล่างจิมาแพ็คใส่ถุงไว้แล้วก็แบ่งกันแต่เพื่อนลูกแล้วย่าจะไปปิ้งย่างดาวันนี้มันมีวันนี้เป็นวันเอ Midnight Sun Midnight Sun ภาษาของนอร์เวย์จ้ะเป็นเอประเพณีอะไรของเขาไม่ละคุณปู่ว่าย่ากับเราไม่ถูกมาจ้ามาช่วยย่าทำหนึ่งมา นี่ก็จะลุยเลยนะจ้ะเอาน้ำใส่ย่าก็หิวนักไม่ได้เอาน้ำใส่ไปแล้วที่เราก็จะได้ใส่ถุงมือก็ไม่ถนัดเพราะว่ามันก็ต้องเปียกน้ำอีก เลยยายทำอย่างนี้เลยนี่จ้ะตัวปลาหมึกนี่คือตัวปลาหมึกจ้ะเห็นไหมเห็นชัดไหมโอ้ยร่วงปลาหมึกที่นี่ที่ลูกซื้อมาแต่ก็จะทำยังไงยากก็ยังไม่รู้เลยนี่อันนี้คือจะไม่มีไข่ดอกทานี่จ้ะมาเด้อมาเด้อช่วยญาติทำหนึ่งโอ้ยวันวันอีกคัดวันได้เนี่ยคันคันดูชิปแต่วันโมฮาคัดวันเออ <laughs> อืมไม่ได้คัดนะน้ำร้อนมันจีนั่นเพราะว่าในคืนนี้ก็แช่ไว้ก็ไม่ได้แช่ไว้กับมิตรเอเอาออกจากช่องฟิตมากอะเขาจะใส่เป็นแพ็คมาแพ็คละสิบโลพี่น้องนี่ยากลับมาทำมาล่างนี่นะเฮ้ยหนาวจนเจ็บเลยเห็นไหมจ๊ะเย็นเจ็บนี่ก็น่านี่ตั้งคืนแล้วลูกก็ขึ้นมาให้แต่ไม่คืนนี่ยังนั่นอยู่เลยจ้ะยังเป็นแข็งอยู่เลยก็มีเอ้ยคุณปู่บอกเอาน้ำเย็นมาให้แกเข้าใจพิษแกก็ไปเอาน้ำอุ่นมาให้เอ้ยปวดมือพี่น้องนี่จ้ะค่อยๆขัดอย่างนี้เด้นี่จะแทงมันก่อนมันละลายเริ่มละลายมันจะเป็นก็ใส่ไอ้นั่นแพ็คมาน้ำเย็นๆมาให้ละจ้ะน้ำดำเมียงอยู่นี่คือตัวปลาหมึกจ้ะพี่น้องโอ้โหก้นบุหรี่ก็มีตายแหละทำไอ้มักง่ายจริงๆเนาะมีก้นบุหรี่พร้อมเออมักง่ายเว้ยนี่จ้ะก้นบุหรี่อย่าว่าโกหกเออทำงานไงกันนี่เหรอเย็นเจี๊ยบเลยพี่น้องพี่น้องแล้วก็มาถ่ายน้ำในนี่ อู้ยน่าอยากกินแล้วจ้ะ <laughs> น่าอยากอะ <laughs> เห็นทำแล้ว ตอนกินน่ะอร่อยเนาะ แต่ตอนทำนี่เหนื่อย ทั้งเหนื่อยทั้ง นั่น คนก่อนพี่เนาะ คนให้มันนั่นล่างล่างนี้ก่อน ล่างยักสามสีนะ นี่แหละจ้ะ เอ้ย ซื้อเขากินทำแล้วง่ายกว่าเนาะ แต่ว่ามันก็แพงยังว่าล่ะพี่น้อง เห็นทำอย่างงี้มันก็ได้ นั่น เฮ้ยหนาวหนาวหนาว ดูน้ำ <laughs> น้ำน้ำปิดปีเลย จับโยนใส่โยนใส่เลยเนาะท่าแผกแผกแผกจับได้ นี่นิ่มแหละ มันจะตัวปลาหมึก ล้างล้างใสๆให้มันดำหายดำออกก่อน แล้วก็มาใส่น้ำเปลี่ยนอีก ฟูดแล้วเบตฟ้า บอกคุณปู่เต็มถังแหละ เอาถังนี้มาใส่อีกจ้ะ ถังนี้น้ำมากแล้วก็เต็มแหละ มาใส่ถังนี้อีกนี่ <laughs> ถังนี้เต็มแหละ มันจะน้ำ ทำไปอย่างนี้เด็กพี่น้องเอ้ยกว่าจะได้กินของเขา น้ำดังมิดมีอยู่ นี่จ้ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เย็นเจี๊ยบน้ำก็ได้ขนาดทิ้งไว้ทั้งคืนนึงแหละเนาะ นี่จ้ะตัวยังไม่ยังเพิ่งเออละลายใหม่ๆยังไม่ นิ่ม เดี๋ยวจะแข็งยังกันนี่ ถ้าตัวนี้มันละลายก่อนเขาอยู่รอบนอกมันก็นิ่มหมด แล้วแต่คืนนึง ถ้างั้นมันก็ไม่ละลายจ้ะ มาเด้อมาปลาหมึกไปกิน <laughs> ก็ไม่ขายหรอกว่าเอาไว้กินเองลูกเขาซื้อจ้ะย่าไม่ได้ซื้อ ลูกก็ซื้อคนละแบ่งกันคนละครึ่งกับเพื่อนเขาย่าก็เลยต้องมาทำ คันไม่ทำไว้ให้ก็ย่าก็จะเอาไปกินด่า แต่อีกอย่างก็คือว่าทนายช่วยลูกเบาแรงลูกได้ก็ก็ซื้อให้แล้วก็ต้องทำ เบาแรงลูกลูกก็ทำงานกันจนงานกัน เราทำไว้ให้กันนี่กับลูกก็ได้นั่นทำให้กินเรากินง่ายๆแล้ววันนี้ย่ากับพูดแล้วพูดอีกเนาะย่าก็จะไปปิ้งนอกเมืองดามเป็นวันเอประเพณีเอ Midnight Sun ของนอร์เวย์ว่างั้นคุณปู่อยากไปจิ้งย่างก็จะพาเซนโดออกไปปิ้งไปย่างกลางคืนกันหลังจากห้าหกโมงเนี่ยจ้ะแล้วใครสะดวกพาครอบครัวไปวันนี้มันเป็นวันธรรมดาอีกลงไปกลับตะวันหน่อยกลับดึกไม่ได้เพราะว่าถ้าคนไปครอบครัวเขาก็พ่อแม่ก็ต้องทำงานเนี่ยแต่ปู่ย่าไม่ได้ทำก็กลับตอนไหนได้แต่เซนโดก็ปิดเทอมแล้วพี่น้องเอ้ยเปตฟ้าฟ้าดีคันดูคัสเซวันโอชิปเดวันให้คุณปู่เปลี่ยนน้ำให้อยู่ดังน้ำดำปิดปีเลยพี่น้องเอ้ยหุ่นอ่ะ <laughs> เหมือนฉี่เพียเลย <laughs> พี่น้องเอ้ยยกไม่ได้ดอกไม่ไหวยาจะมาวางตรงนี้
Hva skal du
คาเซวันเดนนะโอชุนแล้วไม่
Skylle den og og
อืม ที่รักฮาเอเดนนะอกโซฟอเรเกบักพระพุทธอินนะอีเกกูอืม
Ok, jeg må skylle den og gi tilbake til deg.
ทู อะทรูดูยะยะทรู ใหญ่
Trenger du den?
ทรูใหญ่อะไร ฟอเซ
Ja, bare jeg kan bare skylle den.
ยะชุนละเดนโอ้ทุ่ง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 แต่ทูอีเกวัสเกมียมัววัสเกประเดี๋ยวฟอกลินเลยเยอะทุ่งแล้วเนาะพี่น้องนี่เราก็จิกคัดแบบนี้เพื่อจะได้ใส่ถุงไว้ให้เด็กน้อยแบ่งกันแล้วยาก็จะชั่งไปเอายาก็จะเอาไปทำแต่อันที่ยาจะเอาไปก่อนยังไม่รู้แล้วก็จะเอาไงออกปลาหมึกยาก็ไม่รู้ลืมละเคยทำแต่สิบสี่สิบห้าปีที่แล้วซื้อมาทำแล้วก็ลอกหนังพร้อมนี่แต่ว่าเขาบอกไม่ให้ลอกหนังว่าสีไม่สวยนี่น้ำสองพี่น้องเอ้ยดูเอาอ่ะฟ้าดีเด่น
Den skal jeg helle ut.
เออโอ้โอชิเลโอ้พานีวันอกตัว
Ny vann.
พอดี
Skylle og ny vann.
เออพอดีวีกันเล่นสับฟอร์เวอร์โอ้ย
Så hvor du var
ยายวินฮะ
Ja, du må ordne etter.
โอ้ยี่ไม่กิโลฟอร์เวยาอกซนะพอดีโมเดลเลยละแม่นายคุมปิดระบิวยี่แบ่งช่างให้เด็กหน่อย อืม อืมทาเดนนะโอวัสกิ โอตโพทาทุ่มหมดเตยีไหม
En gang til langsomt.
เดนนะมุขเสวันโอเลนส์ตะโพยีไหมทุ่มหมดเตเบิดตะ
Ja.
อ่ะ
Eller ut og skylle.
อือหือเออยีไหมทุ่มหมดเบิดตะอีกอีกวัน ที่นี่เราก็จะเตรียมแพ็กเตรียมซีนกันพี่น้อง แบ่งกับเด็กน้อยช่างไว้ช่างไว้เลยจ้ะ บุกเก็บพุทธอีพุทธเดนอีกสันอะไรวะ อะไรพุทธอีเดนนะ
Pose der, og den,
อือ
den er bedre.
อือฮะ เอาถูก ของใส่นี่จ้ะพี่น้อง เออหนาว ต้องช่างพร้อม ใส่เสมอกันไม่ได้ดอกนี่สวยๆไม่ได้ดอก อยากทำให้สวยๆทำไม่ได้
Så får ta med, vi trenger egentlig ikke putte i boks, vi bare putte i en pose.
ยอยอยอ ช่างใบเป็นถุงละกิโลโอ้โหโลกว่าเลย นี่ก็อ่อนกิโล เอาใส่ตัวไหนใส่ดี ตัวน้อยไหนตัวน้อยก็มีตัวเท่ากันนี่แหละเนาะ นี่ก็แก่เกินไป แก่คือโคตร เอาเป็นตัวใหม่ดู หาตัวน้อยใส่ให้มันให้มันได้นั่นนั่นดิ ให้มันได้กิโลนึงพอดีจ้ะ นี่ก็โลกว่าคือเก่า ตัวนี้โลกว่า ยากกันเนาะ ไม่ขยันพับไปนั่นดอกเนาะใส่ไปโลด เลี้ยงไม่ไหว เลี้ยงให้สวยๆเลี้ยงไม่ไหว ให้เด็กน้อยก็ไปทำเองเถอะ วัยรุ่นก็ทำง่ายกว่าเองอยู่ดอก ไปทักซีนให้แพ็คให้ก็เอาแล้วเนาะ ชั่งน้ำหนักให้ นี่ก็จะเกินที่คิดว่านะดู เกินทั้งหลายโอ้โห มีแต่เกินทั้งนั้นเลย นี่เกไม่ค่อยเกินเท่าไหร่ อันนี้ไว้ก่อนอันที่เหลือ ลองชั่งอันนี้ก่อนได้เท่าไหร่ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เด้อพี่น้องคลิปเอแบ่งปลาหมึกเอแพ็คปลาหมึกใส่ถุงไว้ทำความสะอาดปลาหมึกแต่แม่ทำขี้ อันตอนทำขี้ยากก็ไม่ได้ถ่ายคลิปให้จ้ะมันเลอะ แล้วมันก็เอี้ยวตัวยากปวดเอวหลาย อืมแพ็คเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วลูกก็ว่าให้ลูกมาแบ่งกันกับเพื่อนที่นี่อันนั้นย่าก็จะเอาไปปิ้ง ทะเลวันนี้วันเอเทศกาลเอ Midnight Sun Midnight Sun เป็นพระอาทิตย์เที่ยงคืนของนอร์เวย์จ้ะ โอเคจะไปตามไปดูคลิปปิ้งย่างกันอยู่ริมทะเลเด้อพี่น้องคืนนี้ อย่าพลาดติดตามเด้อจ้ากดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปของย่าดาวโอเคจ้าคลิปแค่นี้ก็สวัสดีจ้าพี่น้องทุกคน ขอให้ร่ำร่ำรวยๆกันเด้อจ้าพี่น้อง